อ้าว บ่วงหาย โอ้ อยู่ข้างล่างครับ ครับ สวัสดีครับผม วันนี้วินบ้านทุ่งพามาดักหนูนะครับ นี่ครับ ผมเห็นวันนั้นครับ พอมีอยู่นะครับ ฝั่งนั้นก็สระผมครับ เดี๋ยวไปใส่ที่เดิมด้วยนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วที่เคยดักหนูนะครับ เดี๋ยวไปใส่ด้วยครับ เดี๋ยวใส่ตรงแถวๆสระประมาณ วันนี้ใส่บ่วงประมาณ 18 อันนะครับ เดี๋ยวใส่บ้างครับ เดี๋ยวก็ใส่นู่นบ้างครับ เป็นหญ้ารกครับ นี่ครับ หากินเมื่อคืนเลยนะครับ นี่ ตัดหญ้าใหม่ๆเลยครับ แต่ว่ามันใส่ยากนะครับ พอมีทางใส่อยู่นะครับ นี่ครับ ใหม่ๆเลยครับ ไป เดี๋ยวใส่เลยครับ นี่ครับ ทางใหม่ๆเลยครับ นะครับ วิธีดักกำดักหนูนะครับ ดักหนูนะครับ บ่วงด้วยบ่วงนะครับ ใส่บ่วงทางแคบๆนะครับ ตรงทางแคบๆครับ เพราะหนูมันจะวิ่งมาปุ๊บ มันจะหดตัวลงนิดหนึ่งครับ พอใส่อยู่นะครับผม ครับ ดักได้สามอันครับ เดี๋ยวไปใส่ไม้เก่าครับ ที่เคยใส่ครับ ไป ลองมาไม้เก่าครับ เดี๋ยวลงไปดูครับ โอ้ มีอยู่ครับ รอยใหม่ๆเหมือนกันครับ นี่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  เจอแล้วรู อ้าว ไหนรูล่ะ โอ้ รูหาย นะครับ นี่ หญ้าใหม่ๆเลยครับ เดี๋ยวลองใส่แล้วครับ นี่ครับ พอได้ครับ เดี๋ยวใส่กันครับ ทำเวลาครับ เวลามันค่ำนะครับ ดูครับ ตะวันตกดินนะครับ ไม้เก่าครับ เดี๋ยวลองดูครับเผื่อจะมีตัวอีกครับ วันนั้นมากับพานโอมครับผมได้1ตัวครับ แล้วก็ตัวเล็ก3ตัว4ตัวครับ1อาทิตย์แล้วครับที่ผมไม่ได้มาครับ ไป เดี๋ยวทำเวลาครับรีบใส่ครับไปต่อครับ เจอกันตอนกลางคืนครับ เดี๋ยว วัน2 ทุ่มเดี๋ยวมายามครับ ใส่ได้17หลังครับ ไปพระอาทิตย์กำลังตกดินแล้วครับ ไป บ้านกันครับ สวัสดีครับ มาดูหนูครับ อันนี้ระหว่าง2 ทุ่มครับ มาดูบ่วงได้กันครับ ใส่ตรงสระนะครับ3อันครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวไหมครับ ยังไม่วิ่งครับบ่วงได้ ไปเดี๋ยวไปดูต่อครับ บ่วงแรกไม่ทำงาน อ้าว บ่วงสองรูดครับ ไปดูบ่วงหลังต่อไปก่อนครับ ไม่วิ่งครับบ่วงนี้ ชนบ่วงได้ครับบ่วงที่2ครับ ไปเดี๋ยวใส่กันครับแล้วไปดู ที่ต่อไปครับ เดี๋ยวมาดูอันใดครับ โอ้ชนครับ เดี๋ยวใส่แป๊บหนึ่งครับ ไม่วิ่งครับ เหมือนเดิมครับ ไปเดี๋ยวเดินสักพักครับ น้ำครับ อ้าว บัวหายโอ้อยู่ข้างล่างครับ ตรงที่เดิมครับ มันจะเป็นนูนน้อย ไม่ค่อยใหญ่ครับ ตัวเล็กครับ เดี๋ยวจะปล่อยครับ ตัวเล็กครับ เดี๋ยวไว้ตรงนี้ก่อนกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูทีหลังครับ อันนี้ชนครับ ใส่มีหนูน้อยๆครับ ชนครับ เดี๋ยวเปลี่ยนครับ ไม่มีตัวใหญ่โว้ไม่วิ่งครับ <coughs> สงสัยจะมีน้อยหนูน้อยๆ เหมือนเดิม เหมือนเดิมครับ อันสุดท้ายครับ ไม่วิ่งครับ ไปเดี๋ยวกลับบ้านกันครับไปปล่อยตัวที่ได้ แล้วก็กลับบ้านครับรอ ลุ้นตอนเช้าครับ สวัสดีตอนเช้าครับ เดี๋ยวไปดูนี่ครับว่าจะมีติดไหมครับ อากาศก็หนาวหนาวมากครับ ไป เหมือนเดิมครับ ใช้จะไม่ได้แล้วตอนเช้า เมื่อคืนได้ตัวน้อยตัวหนึ่งนะครับ ไม่วิ่ง ไปครับเก็บเรียบร้อยครับ ไปเดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูอันได้ครับ ไม่วิ่งครับ ดูจากอันสุดท้ายไปอันแรกครับ ฝั่งโน้นครับ วันนี้มาสายครับ เดี๋ยวไปดูตัวครับ ไม่วิ่งครับ เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม ใสจะแห้วแล้วตอนเช้า เมื่อคืนได้ถ้าไม่เมื่อคืนไม่ได้หนึ่งตัวนะตัวน้อยๆ อดเลยแบบนี้ครับ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของใส่หนูนะครับของปีนี้ครับ ว่าที่ใส่หนูเริ่มหายากแล้วครับ แล้วตอนนี้เหลือแต่หนูตัวเล็กๆนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ใส่ครับต่อไปก็อาจจะหามิมครับ หามิมอาจจะใส่เบ็ดครับ เดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปครับ อันนี้ก็ลองมาใส่ดูอีกรอบครับหมายเดิมครับ เหมือนเดิม เดี๋ยวเก็บอีกสักครู่ครับ อ๋ออันนี้รูดครับ หนูเล็กแน่นอนครับ ไม่วิ่ง เช้านี้ จะไม่ได้แน่นอนครับ ไม่ได้แน่นอนครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ หาอยู่หากินเนาะ มีได้บ้างไม่ได้บ้างก็อย่างว่าแหละครับ ช่วงนี้หนูมันหมดแล้วครับ เหลือแค่ตรงนี้แหละครับแถวบ้านผมนะครับ เขาเริ่มเลิกใส่กันหมดแล้วครับ เดี๋ยวน้ำลดกว่านี้อาจจะมาใส่ครับ กว่าจะลดก็อีกนานนะครับ ต่อไปก็น่าจะหาปลาครับ นี่ครับหลังสุดท้ายครับ เหมือนเดิม ไปเดี๋ยวเก็บกันครับ ครับดูผลงานครับ เมื่อคืนได้หนึ่งตัวครับ แล้วก็ตอนเช้าไม่ได้ครับแห้วครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ อาจจะใส่เบ็ดนะครับ แล้วก็หาปลาครับ คลิปนี้ก็เจอกันแค่นี้ครับ ที่ดักหนูก็หมดแล้วนะครับ คลิปสุดท้ายครับ วันนี้ได้หนึ่งตัวตัวน้อยครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ